กลับมาพบกับ Win Win Channel อีกครั้งนะครับ กับนิยายเรื่อง Monster Paradise ตอนที่ 6 การ์ดใหม่ เช้าวันต่อมา หลินชินตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืด พฤติกรรมของเธอมันดูแปลกใหม่ เธอดูเปล่งปลั่งและสดใส ราวกับไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก่อน อย่างไรก็ตาม หลินฮวงไม่ได้หลับเลย จิตใจของเขาหมกมุ่นอยู่กับการ์ดที่เขายังไม่ได้สุ่ม หลังจากที่เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น โต๊ะอาหารของพวกเขาและเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ถูกทำลายโดยแวมไพร์ พวกเขาไม่ได้ใช้ความพยายามมากนักในการเตรียมอาหาร ด้วยความสับสนวุ่นวายรอบๆขณะที่พวกเขากำลังกิน หลินฮวงก็ดูข่าวจากแหวนของเขาที่ฉายภาพผู้สื่อข่าวคือชายวัยกลางคน คนเดียวกับที่เห็นในข่าวเมื่อวันก่อน บ่ายเมื่อวาน ตาเสมือนได้เปิดขึ้นใกล้กับฐานที่มั่น 7D101 และมันได้ปิดโดยอัตโนมัติ หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงปัจจุบัน นักล่ากว่า 30 คนได้จัดการกับสัตว์ประหลาดในรัศมี 300 กิโลเมตรรอบๆตาเสมือนจนสิ้น มันมีมากกว่า 3,000 ตัว ระดับทองแดงและระดับเหนือกว่านั้นถูกฆ่าตายจนสิ้น ตามรายงาน สัตว์ประหลาดระดับเหล็กในพื้นที่จะถูกฆ่าในไม่ช้า มันจะปลอดภัยสำหรับผู้ที่พักอาศัยใกล้กับฐานที่มั่น ดีกว่าจะออกไปข้างนอกในตอนนี้ สมาคมนักล่าคือผู้คุมเกมในวันนี้ พวกเขาสามารถที่จะฆ่าสัตว์ประหลาดทั้งหมดที่ออกมาจากตาเสมือนได้ภายใน 24 ชั่วโมง แม้ว่าพวกเขายังไม่ได้ฆ่าสัตว์ประหลาดระดับเหล็กในพื้นที่ พวกเขาก็ไม่ได้กังวลอะไรมากนัก พวกเขามั่นใจว่าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวจะไม่เป็นอันตรายต่อฐานที่มั่นขนาดเล็ก ชาวบ้านจำนวนมากจะรับมือกับสัตว์ประหลาดเหล่านี้ด้วยมือของพวกเขาเอง พวกเขาจะก่อตั้งกลุ่มผู้ใหญ่ติดอาวุธกลุ่มละ6 คนขึ้น ดังนั้นการที่จะฆ่าสัตว์ประหลาดระดับเหล็กจึงเป็นเรื่องง่าย พี่คะ หนูไปโรงเรียนแล้วนะคะ หลินชินตะโกน เอาล่ะ ระวังตัวด้วยนะชินเอ๋อ เขาตอบกลับ หลินชินมุ่งหน้าไปยังโรงเรียนหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ จากนั้นเขาตามไปส่งเธอที่ประตู หลินฮวงทานอาหารเช้าเสร็จและเตรียมสำหรับวันข้างหน้า จากนั้นเขาก็เอ่ย เสี่ยวเฮ้ย เนื่องจากฉันยังมีโอกาสสุ่มการ์ด ฉันจะทำการสุ่มมันในตอนนี้ หลินฮวงกล่าวกับการ์ดสีดำภายในร่างกายของเขา เขาไม่สามารถที่จะรอที่จะสุ่มการ์ดได้ ท่านแน่ใจหรือว่าจะสุ่มการ์ดในตอนนี้ นิ้วทองคำถาม ฉันแน่ใจ หลินฮวงยืนยันและพยักหน้าอย่างหนักแน่น เขารู้สึกตื่นเต้นว่าเขาจะได้รับการ์ดชนิดไหน การ์ด 12 ใบจะถูกสุ่มเลือก โปรดเลือกการ์ด1ใบจากทั้ง 12 ใบ คำเตือน ท่านมีโอกาสเพียงครั้งเดียว เมื่อท่านเลือก มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่หลินฮวงได้รับคำอธิบาย การ์ดสีดำทั้ง 12 ใบก็ปรากฏลอยตรงหน้าเขา พวกมันเริ่มเรียงกันเป็นวงกลม ราวกับตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา หลินฮวงได้มองผ่านการ์ดอย่างระมัดระวัง พวกมันทั้งหมดดูคล้ายกัน การ์ดแต่ละใบต่างมีสีดำ และเครื่องหมายคำถามสีทองตรงกลาง ซึ่งดูราวกับเปลวไฟสีทองท่ามกลางความมืด เสี่ยวเฮ้ยไม่ได้เร่งเขา มันไม่ได้แนะนำอะไรให้กับเขา หลินฮวงส่ายหน้าและพึมพำ ดูเหมือนว่าฉันต้องเลือกแบบสุ่มแล้ว เขายกมือขึ้นและชี้ไปยังการ์ดที่อยู่ตรงตัวเลข 12 บนวงกลม ฉันต้องการการ์ดใบนั้น เขากล่าวอย่างแน่วแน่ เมื่อจบประโยค การ์ดที่เขาเลือกก็ลุกเป็นไฟ และการ์ดใบใหม่ก็ผุดขึ้นมาจากกองขี้เถ้า ขอแสดงความยินดี ท่านได้รับการ์ดภารกิจ เสี่ยวเฮ้ยประกาศ เขาไม่สนใจการแจ้งเตือนของเสี่ยวเฮ้ย และมองไปยังการ์ด มันเป็นการ์ดสีทองที่มีหญิงสาวผมสีบลอนด์ในชุดดำ เธอสวมชุดเมดสาว เธอมีเรือนร่างที่เย้ายวนบวกกับเครื่องแต่งกาย มันทำให้เธอดูน่าดึงดูดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าอกหน้าใจของเธอ แม้ว่าชุดจะไม่ได้เปิดเผยมัน แต่1 ใน 3ของหน้าอกอันมโหฬารของเธอกลับล้นทะลักออกมา มันยากที่จะไม่มองไปที่มัน ขอแสดงความยินดี ท่านได้รับการ์ดภารกิจ หญิงสาวในการ์ดเริ่มพูดคุยและขยับดวงตาให้เขา หลินฮวงตกใจแต่ในไม่ช้า เขาก็ถูกดึงดูดโดยหน้าอกของเธออีกครั้ง ตอนนี้ให้ข้าอ่านภารกิจของท่าน ภารกิจกลายเป็นนักล่าสำรองใน1 เดือน รางวัลภารกิจ การ์ดไร้ที่ติดคูณ1 หากภารกิจไม่สำเร็จภายในเวลาที่กำหนด ท่านจะถูกลงโทษ ท่านจะสูญเสียนิ้วทองคำ หลังจากภารกิจถูกส่งไปยังท่านแล้ว โปรดอ่านหลังการ์ดเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม หญิงสาวกลับไปยังรูปแบบเดิมของเธอ ไร้การเคลื่อนไหวภายในการ์ด หลินฮวงไม่ได้ทวงถามเรื่องการ์ดไร้ที่ติ สำหรับเขา เขาจำเป็นต้องทำภารกิจให้สำเร็จหรือ เขาจะสูญเสียนิ้วทองคำหากมันเกิดขึ้น เขาจะไม่อาจอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้ตามลำพัง จากนั้นเขาก็เริ่มพลิกไปยังด้านหลังการ์ด คำอธิบายมันตรงกับสิ่งที่หญิงสาวผมบลอนด์พูดกับเขา จากนั้นเขาก็แตะไปที่การ์ดและมันก็กลายเป็นฝุ่นสีทองที่ถูกดูดซับเข้าในร่างกายของเขา เพื่อที่จะกลายเป็นนักล่าสำรอง ฉันจำเป็นต้องมีระดับเหล็กเป็นอย่างน้อย เพื่อที่จะมีสิทธิ์ได้รับใบสมัคร แม้ว่าฉันยังไม่สามารถทำมันได้ แต่ตอนนี้ฉันก็จะสมัครเป็นผู้ควบคุมดูว่าเกิดอะไรขึ้น หลินฮวงคิด เขาได้สำรวจคุณสมบัติในการเป็นนักล่าอยู่ก่อนแล้ว เขารู้ว่ามีอาชีพหลายอย่างที่ถูกยกเว้น และผู้ควบคุมก็คือหนึ่งในนั้น ผู้ควบคุมสามารถที่จะมีอิทธิพลต่อมอนสเตอร์ที่เชื่อฟังเขา คนจำนวนมากไม่มีพรสวรรค์เช่นนั้น ดังนั้นผู้ควบคุมจึงเป็นอาชีพที่โดดเด่นและน่านับถือ หลินฮวงมีการ์ดมอนสเตอร์นั้นทำให้เขาสามารถกลายเป็นผู้ควบคุมได้ แวมไพร์ระดับเหล็กขั้น3 มันจัดว่าเป็นแวมไพร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้ที่เป็นนักล่าสำรอง แต่มีจุดอ่อนของมันก็ชัดเจนมาก หากใครบางคนได้ใช้อาวุธที่เคลือบด้วยยาพิษบั่นทอน แวมไพร์จะมีความเสี่ยงสูงในการต่อสู้ หลังจากที่วิเคราะห์บางอย่าง หลินฮวงก็มองไปยังการ์ดใบที่สอง การ์ดข้ามขั้น การ์ดข้ามขั้นนี้จะสูญเปล่าหากมันใช้กับการ์ดทั่วไป แต่ไม่มีทางอื่น ฉันมีเวลาจำกัดในการรวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดเพื่อเพิ่มโอกาสในการเป็นนักล่าสำรอง หลังจากที่แวมไพร์ได้รับการอัปเกรดความสามารถ ความสามารถมันควรจะเทียบเท่ากับระดับทองแดง มันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการผ่านของฉัน ด้วยการ์ดข้ามขั้น ค่าความหายากของการ์ดจะสูงขึ้น การ์ดปกติสามารถเลื่อนขั้นขึ้นไปเป็นการ์ดหายากด้วยการใช้การ์ดข้ามขั้น ในทำนองเดียวกัน หากมันใช้กับการ์ดหายาก มันก็จะเลื่อนเป็นการ์ดสุดยอด หากมันใช้กับการ์ดสุดยอด มันก็จะเลื่อนเป็นการ์ดตำนานที่มีมูลค่าสูงเป็นพิเศษ ตอนแรกหลินฮวงวางแผนที่จะใช้มัน เมื่อเขาได้รับการ์ดที่ดี แต่ดูเหมือนว่าเขาจำเป็นต้องใช้มันในตอนนี้ เสี่ยวเพ่ย ฉันจะเรียกมอนสเตอร์ออกจากการ์ดได้ยังไง หลินฮวงเอ่ยถาม เพ่งไปที่สมาธิของท่านและการ์ดที่ท่านต้องการจะปรากฏบนมือท่าน ทุบไปที่การ์ดและอัญเชิญการ์ดจนเสร็จสมบูรณ์ คำแนะนำปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ บนการ์ดสีดำในมือของท่าน คนอื่นจะเห็นการ์ดที่ฉันเรียกมาหรือไม่ หลินฮวงร้องถามเสี่ยวเฮย มีเพียงเจ้าของเท่านั้นที่จะเห็นการ์ด ไม่มีใครสามารถมองเห็นหรือสัมผัสการ์ดของท่านได้ ดีมาก หลินฮวงโล่งใจ เขากังวลถึงนิ้วคำจะถูกเห็นโดยคนอื่นที่มีเจตนาไม่ดีหากพวกเขาเห็นการ์ดของเขา หลังจากที่ขจัดข้อสงสัยจนสิ้น หลินฮวงก็เพ่งสมาธิของเขา เขานึกถึงภาพมอนสเตอร์ที่เขาต้องการจากกงล้อชีวิตของเขา และตั้งใจให้มันปรากฏขึ้นบนมือที่เหยียดยื่นออกไปของเขา ในไม่ช้า ก๊าซคริสตัลขาวที่มีขนาดครึ่งหนึ่งของฝ่ามือเขาก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือขวา การ์ดมันตรงกับภาพที่เขาจินตนาการบนกงล้อชีวิตของเขา เขาสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเย็นที่ไหลออกมาจากการ์ด หากเสี่ยวเฮยไม่รองรับว่าจะไม่มีใครล่วงรู้ถึงการ์ดของเขา เขาคงจะถามคนอื่นที่อยู่รอบๆเขาเพื่อยืนยันเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม เสี่ยวเฮยได้ยืนยันว่าสิ่งที่มันกล่าวนั้นคือความจริง ตามคำแนะนำของเสี่ยวเฮย หลินฮวงจะต้องขยี้การ์ดให้หนักที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เขากังวลว่าเขาจะมิอาจบีบมันได้แรงพอ แต่ด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อย การ์ดก็ได้แตกกระจายออกเป็นพันชิ้น และในไม่ช้า มันก็ได้รวมกันอีกครั้ง ในเวลาไม่ถึง1วินาที ชายหนุ่มอายุเขาประมาณ ได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา หลินฮวงไม่เชื่อภาพที่เห็นในตอนแรก ดูเหมือนว่าเขาจะอัญเชิญมนุษย์คนอื่นมา แทนที่จะเป็นมอนสเตอร์ที่เขาจินตนาการ การ์ดมอนสเตอร์ของท่านถูกใช้งาน ท่านต้องการสุ่มแยกทักษะของมอนสเตอร์หรือไม่ ก็จบลงแล้วนะครับกับตอนที่ 6 พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ